Podcast Coach A Easy Money รีวิวหนังสือบทเรียนคุณค่าความสุขและการลงทุน ของ วี ไอ หมายเลขหนึ่ง ดอกเตอร์นิเวศ เหมวชิรวรากร หนังสือเล่มนี้นะคะ ได้พูดในเรื่องของการลงทุนความสุขควบคู่กันไปได้ค่ะ ในบทนี้นะคะ ได้นำเสนอเป็น เป็นทั้งหมดนะคะ มีทั้งหมด สิบห้า บทด้วยกันนะคะ บทที่หนึ่ง อิสรภาพทางการเงินเป็นอย่างไร คุณคิดว่าอิสรภาพทางการเงินเป็นอย่างไรบ้างคะ ในบทนี้นะคะ ของดอกเตอร์นิเวศเองอ่ะ ได้บอกไว้ว่า ผมก็เพิ่งรู้ว่ารวยเหมือนกันนะ ตอนที่เขาลงทุนไป ยี่สิบ ปี เขาก็เริ่มรู้สึกว่าเขาไม่ได้ใช้เงินเลยค่ะ พอตอนที่เขาลงทุนมีมีปันผลออกมา เขาก็เอาไปลงทุนอีก เท่ากับเขาไม่ได้จับเงินเลย ในเป็นระยะเวลาประมาณ ยี่สิบ ปี แต่พอลูกสาวเริ่มโต แล้วผ่านไปเป็น สิบ ปี ทุกคนในบ้านรู้ ประโยคที่พูดได้เต็มปากก็คือ เออ เราก็รวยเหมือนกันนะ บทนี้นะคะ เป็นเรื่องของอิสรภาพทางด้านการเงินว่า เขาพูดในเรื่องของว่าการที่เราจะมีความสุขได้ คุณจะต้องมี ไม่ใช่คุณมีเงินอย่างเดียวค่ะ คุณจะต้องมีอิสรภาพทางการเงิน แล้วคุณจะเข้าใจว่าอิสรภาพทางการเงิน แท้จริงแล้วหน้าตาเป็นยังไง แล้วดอกเตอร์นิเวศก็บอกว่า แล้วผมทำอย่างไรให้ได้อิสรภาพทางการเงินมาสิ่งนั้นเหมาะสมที่จะใช้คำว่าความสุขของคุณหรือยัง ตั้งแต่เกิดมาเคยตั้งคำถามกับตัวเองไหมคะว่าอะไรคือความสุขของคุณ แล้วชีวิตของคุณได้พยายามไขว่คว้าหาความสุขนั้นหรือยัง บางคน บางคนเอาเงินไปซื้อความสุขระหว่างทาง ไปซื้อของแพงๆกินอาหารหรูๆ ทำให้เดินไม่ถึงความสุขจริงๆที่รออยู่ปลายทางสักทีค่ะ เอเคยเป็นแบบนั้นนะคะ ก็คือเราใช้เงินมา ณ ตอนนั้นเราก็หาเงินมา เราก็อยากมีความสุข ก็เอาเงินไปช้อปปิ้ง เอาเงินไปใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย เอาไปทานอาหารหรูๆ ซื้อกระเป๋าแบรนด์เนม จนทำให้ตัวเองเป็นหนี้ค่ะ แต่พอมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเงินความสุขของเรา เราก็มาคิดว่าความสุขของเราคืออะไรจริงๆ มันคืออะไร เราอยากมีชีวิตแบบไหน เอเคยอ่านหนังสือหลายเล่มนะคะ ที่เขาพูดในเรื่องของอิสรภาพทางการเงิน แต่เขาไม่ได้พูดในเรื่องของความสุขเลยค่ะ แต่บทนี้พูดถึงเรื่องของความสุขด้วย ความสุขของคุณ ความสุขของคุณคืออะไร ชีวิตของคุณต้องการอะไร เอเคยพูดว่าชีวิตของเรา ถ้าเราเข้าใจชีวิต เราจะเข้าใจเรื่องของการเงินของเราค่ะ การเงินง่ายถ้าคุณเข้าใจชีวิต ถ้าเราเข้าใจว่าเราต้องการอะไรในชีวิต การเงินจะเป็นตัวรองที่เอามา support อีกทีหนึ่ง บางคนมีเงินเยอะแต่ไม่มีความสุข อิสรภาพทางการเงินคือสิทธิ์ค่ะ เรามีความสุขได้เราก็ต้องใช้เงินเหมือนกัน แต่การที่เราจะมีความสุข เราก็จะต้องทำด้วยตัวของเราเองด้วยค่ะ ไม่ใช่แค่เราจ่ายออกไปแล้ว แล้วเราเป็นทุกข์ อันนี้ไม่ใช่ค่ะ เงินแค่ทำให้ทุกอย่างมันง่ายขึ้นเท่านั้นเอง ในชีวิตอันดับหนึ่งของดอกเตอร์นิเวศน์นะคะ บอกว่าในชีวิตสิ่งที่ผมให้ค่าอันดับหนึ่งก็คือความสุข ความสุขจริงๆเงินช่วยได้ แต่ไม่สามารถเอาเงินไปซื้อได้ค่ะ เพราะของบางอย่างซื้อไม่ได้ด้วยเงิน เงินแค่ทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้น เช่นอยากกินอาหารแพงๆในภัตตาคาร และมีความสุขกับคนรัก เงินช่วยให้คุณสมปรารถนาเพียงข้อเดียวคือสั่งเมนูแล้วพนักงานมาเสิร์ฟ เพราะคุณมีตังค์จ่าย แต่ความสุขกับคนรักเป็นสิ่งที่คุณต้องสร้างเอง แล้วมันก็เป็นความสุขจริงๆของคุณด้วย บางครั้งความสุขก็สร้างง่าย แค่ทำให้คนรักยิ้มได้ หรือมีช่วงเวลาพิเศษก็มีความสุขแล้ว แต่คนเราชอบทำให้มันยากจนมองข้ามเรื่องเล็กๆไปค่ะ อันนี้ดีมากๆนะคะ บทนี้ บทนี้คือพูดในเรื่องของไม่ใช่แค่ว่าอิสรภาพทางเรื่องของการเงินอย่าง อย่างเดียว พูดถึงเรื่องของมีความสุขค่ะ แล้วบางคนบอกว่า อ้าว มีเงินมากขนาดนี้แล้ว ทำไมยังหาเงินต่อ มีคนถามดอกเตอร์นิเวศน์ ทุกวันนี้ ดอกเตอร์นิเวศน์ก็ยังทำงานอยู่ค่ะ อ่านประโยคนี้ ฟังประโยคนี้ คุณอาจจะตั้งคำถามในใจว่า ทำไมยังทำงานทั้งที่มีเงินมากขนาด คำตอบก็คือ ของดอกเตอร์นิเวศน์ก็คือ เพราะผมชอบค่ะ การลงทุนคือความสุข ของด็อกเตอร์ ส่วนเงินที่ได้เป็นความสุขรองลงมา ถ้าเป็นคำตอบเป็นคำที่คนทั่วไปใช้กันก็คือ passion นั่นเอง แต่ความจริงนิสัยอยู่ในตัวคุณ มนุษย์มีความต้องการที่จะหาเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ โดยเฉพาะสิ่งที่ชอบ เพราะยีนมันสั่งมาค่ะ สำหรับการลงทุนคือการสร้างความสุขทำให้รู้สึกว่าตนเองประสบความสำเร็จ ความสุขลักษณะนี้มันลึกหยุดไม่ได้ แล้วรู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องหยุดด้วย เพราะทำแล้วอยากมีวันพรุ่งนี้ต่อ แสดงว่ามีความสุขมาก มันทำให้ใคร มันไม่ทำให้ใครเดือดร้อน ก็อยากทำไปเรื่อยๆ อาจถึงวันสุดท้ายของชีวิต อย่างคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์เองอะค่ะ อายุ เก้าสิบเอ็ด ปีแล้ว ก็ยังทำงานอยู่ในปัจจุบันนี้ เพราะว่าเขามีความสุขในเรื่องของทำงาน เจ้าสัวหลายท่านก็มีเงินมากมาย แต่ทำไมยังทำงานอยู่ ไม่ใช่ว่าเขางกนะคะ แต่เขามีความสุขกับเรื่องของการทำงาน บางคนบอกว่าอิสรภาพทางการเงิน บางคนเข้าใจผิดคิดว่าหยุดทำงาน บางคนเกษียณแล้วห่อเหี่ยวเลยค่ะ เพราะว่าไม่ได้ทำงาน ชีวิตทำงานเป็นชีวิตที่กระตือรือร้น เป็นชีวิตที่แอคทีฟค่ะ แต่พอมาเกษียณ พอเราไม่ทำงาน เราอาจจะเฉา หรือเราอาจจะไม่มีความสุขก็ได้ บางคนก็มีความสุขในเรื่องของการทำงาน เงินซื้อความสุขได้ แต่เป็นความสุขจากการมีเงินต่างหาก แต่เราจะมีความสุขจากการที่การมีเงินที่เราที่เรามีความสุขนะคะ อันนี้ในเรื่องของอิสรภาพทางด้านการเงินค่ะ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งนะคะ บางครั้งคนเราก็ยึดติดค่ะ รู้จักที่จะอยู่กับคำว่าช่างมันเถอะบ้าง บางครั้งเราอาจจะผิดหวังบ้าง ล้มเหลวบ้าง ให้คิดว่าไม่เป็นไร ช่างมันเถอะ แล้วมันจะผ่านไปได้ ไม่ต้องไปคิดเยอะ ใครจะยกย่องนับถือวันหนึ่งสูงส่ง หรือตกต่ำ เราตายไปคนก็ลืมหมดแล้วค่ะ ดังนั้นใช้ชีวิตให้มีความสุข ชีวิตที่มีสิทธิ์ออกแบบเองค่ะ อิสรภาพทางการเงินก็คือเราสามารถที่จะออกแบบชีวิตของตัวเราเองได้ เราอยากที่จะมีเงินเกษียณแบบไหน เราอยากที่จะมีเงินมีอิสรภาพทางการเงินอย่างไร เราออกแบบชีวิตเราได้ อิสรภาพทางการเงินไม่ใช่แค่การมีเงินเยอะๆ เพียงอย่างเดียว แต่คือการสร้างรายได้จากทรัพย์สิน มีเวลา มีความสุข มีสิทธิ์ในการเลือก และมีชีวิตที่ได้ออกแบบเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ มีนาย A และนาย B นาย A มีเงินเยอะมาก แต่ชีวิตถูกบังคับทุกทาง ไม่สามารถตัดสินใจเรื่องใดได้เลย ส่วนนาย B มีอิสรภาพมาก ตัดสินใจทุกอย่างด้วยตัวเอง แต่ไม่มีเงินมากพอที่จะใช้สิทธินั้นค่ะ คุณคิดว่านาย A และนาย B มีอิสรภาพทางการเงินหรือยัง ไม่มีทั้งคู่นะคะ ไม่มีอิสรภาพทางการเงินและอาจจะไม่มีความสุขด้วยค่ะ แล้วคุณรู้ไหมว่าคนส่วนใหญ่บนโลกไม่เป็นนาย A ก็เป็นนาย B ค่ะ บางคนมีเงินเยอะแต่ไม่มีสิทธิ์ บางคนมีอิสรภาพทางการเงิน มีอิสรภาพ มีอิสระ แต่ไม่มีเงิน ดังนั้นเราก็จะต้องควบคู่กันไปด้วย ทั้งมีเงินและสามารถใช้สิทธิ์ สามารถที่จะออกแบบชีวิตตัวตัวเราเองได้ มีอิสรภาพ เขาถึงเรียกว่าอิสรภาพทางด้านการเงิน และนี่นะคะก็คือในเรื่องของ keyword ที่แท้จริงของคำว่าอิสรภาพทางการเงินค่ะ อิสรภาพทางการเงินอาจจะไม่ต้องมี Passive Income ก็ได้ เพราะ keyword ที่แท้จริงก็คือคุณมีสิทธิ์เลือกค่ะ เมื่อใดที่ก็ตามที่คุณมีสิทธิ์มากพอที่จะไม่เครียด ไร้ความกังวลความสุขก็จะตามมาง่ายขึ้น บางคนนะคะ ของของดร.นิเวศก็จะเล่าถึงเพื่อนของดร.นิเวศเองที่ทำงานฟรีแลนซ์เก้าเดือน อีกสามเดือนเที่ยว พาภรรยาเที่ยว เป็นชีวิตที่มีความสุขของเขาค่ะ อาจจะไม่ได้มีเงินมี Passive Income เท่ากับคนอื่นๆ แต่เขาก็มีสิทธิ์ที่เขาจะใช้ชีวิตมีความสุขได้ จากการที่เขาเลือกแล้วว่า ฉันทำงานแค่เก้าเดือน หลังจากนั้นอีกสามเดือนฉันเที่ยว นี่ในเรื่องของการที่เราอยากใช้ชีวิตแบบไหน คุณมีสิทธิ์ที่จะใช้เงินและมีสิทธิ์มากพอ ถึงจะเรียกว่ามีอิสรภาพทางด้านการเงิน เช่นเดียวกันค่ะ ทุกอย่างนะคะ เริ่มต้นที่ความคิดของคุณค่ะ ถ้าทุกวันนี้คุณได้ออกแบบชีวิตตัวเองแล้วหรือยัง ได้เลือกอะไรเองบ้าง ถ้าไม่ได้เลือกเองหรือเลือกแล้วแต่ไม่มีความสุข ลองกลับมาทบทวนว่าความทุกข์ที่ผ่านมาเป็นเรื่องชั่วคราวหรือเปล่า คุณอยากอยู่บนเส้นทางนี้ต่อไปหรือไม่ แล้วปรับเปลี่ยนแผนอนาคตอย่างไร อย่างเช่นนะคะ ถ้าให้เอยกตัวอย่างสมมุติว่าเราทำงาน แล้วเราไม่มีความสุข แล้วเราก็จะต้องทนทำ เพราะว่าเราอาจจะมีหนี้สิน เราอาจจะมี มีภาระต่างๆ แต่เราก็ยังต้องทนทำค่ะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำงานอย่างมีความสุข เมื่อเรามีเงินมากพอแล้ว เราก็ยังทำงานอยู่ นี่คือ passion นี่คือความสุขที่เราได้จากการทำงาน แล้วก็เรามาคิดว่าเรามี เราสามารถที่จะออกแบบชีวิตเราเองได้ไหม คุณควรมีช่วงหนึ่งในชีวิตที่มีความสุขจากมีอิสรภาพทางด้านการเงิน อาจจะเป็นตอนนี้อีก สาม ปี ห้า ปี อีก สิบ ปี หรือหลังเกษียณ อย่างเอเองนะคะ ก็เริ่มต้นที่จะวางแผน จริงๆวางแผนมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ที่จะวางแผนเกษียณ แล้วก็วางแผนอย่าง อย่างเอเป็นคนโสด เพราะฉะนั้นเอก็จะวางแผนชีวิตของตัวเราเอง ในเรื่องของ เกษียณ เราจะดูแลตัวเองยังไง เราจะใช้ชีวิตแบบไหน เราอยากมีเงินเท่าไหร่ เราอยากใช้ไลฟ์สไตล์แบบไหน เราออกแบบเอง สรุปนะคะ ชีวิตที่มีอิสรภาพทางการเงินก็คือ หนึ่ง ชีวิตที่ออกแบบได้ สอง ชีวิตที่หมดกังวลเรื่องเงิน ในวันนี้คุณมีครบทั้งสองข้อแล้วหรือยัง ลองถามตัวคุณเองดูนะคะ ช่อง Coach A นะคะ ก็จะเอาบทความดีๆ รีวิวหนังสือนะคะ มาฝากกันไว้ในทุกๆวันนะคะ แล้วก็ใครที่อยากที่จะพัฒนาตัวเองนะคะ การพัฒนาตัวเองที่ดีที่สุดก็คือการอ่านหนังสือค่ะ ถ้าไม่มีเวลาฟังรีวิวของ A ฟัง Podcast ของ A หรือถ้าให้ดีคุณอ่านเองคุณจะได้ไอเดีย ร้านหนังสือชั้นนำนะคะ เอได้มีใครที่ไม่มีเวลาที่จะไปซื้อตามร้านชั้นนำหนังสือนะคะ ก็สั่งซื้อออนไลน์ได้มีส่วนลดด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในอิน ซี เอส Book คิโนคุนิยะ ร้านหนังสือชั้นนำต่างๆนะคะ แล้วก็หนังสือเล่มนี้ด้วยนะคะ ใครที่อยากที่จะพัฒนาตัวเองอ่านหนังสือในทุกๆวัน เปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้น ฝากไว้นะคะสำหรับช่องของ Coach A สอนการเงิน การเงินง่ายถ้าคุณเข้าใจชีวิต Coach A Easy Money